ครับ สวัสดีครับ ผมกิตติชัย นะครับ เจ้าของธุรกิจห้องภาพคมสันสตูดิโอจังหวัดนนทบุรี แล้วก็มีแฟนทำร้านเช่าชุดตัดชุดนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ วันนี้ผมขอเสนอคลิปนะครับ เกี่ยวกับชุดนะครับ ชุดการไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิตนะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตท่านดูนะครับ ตามดูนิดนึงนะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ นี่คือนะครับกฟผนะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ จะมีเครื่องหมายเขาเรียกอันนี้ชุดปกติขาวนะครับ จะมีอันนี้ชุดสุภาพสตรี จะมีบ่านะครับ อินทนูนะครับ ไม่มีช่อนะครับ มีเริ่มตั้งตรงนี้นะครับ ไม่มีนะฮะไม่มีช่อนะครับ ก็คือระดับหนึ่งหรือพนักงานสัญญาจ้างพิเศษนะครับ ถ้าหนึ่งช่อคือระดับสองกับสามนะครับ ถ้าสองช่อนะครับ ระดับนะครับสี่กับห้า ถ้าสามช่อหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็เป็นระดับหกกับเจ็ด ถ้าชั้นพิเศษแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ระดับแปดถึงสิบเอ็ด ทีนี้มันมีระดับหนึ่งระดับสิบสองถึงสิบสี่ จะมีบ่าปิดตรงนี้นะครับ ปิดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ชุดปกติขาวของสุภาพ บุรุษนะครับ ทีนี้เวลาการชุดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยฮะจะมีตรงนี้นะครับหนึ่งท่านดูตรงนี้นะครับ บ่าอินทนู มีสัญลักษณ์ตรงนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต แล้วก็มีเครื่องหมาย เครื่องหมายคอ นะครับ มีกระดุมกระดุมนะผู้หญิงจะสามเม็ด ผู้ชายจะห้าเม็ด นะครับ กระเป๋าแบบนี้เหมือนชุดข้าราชการพลเรือนนะครับ ทีนี้ถามว่า เวลาถ่ายรูปนะครับ ต้องติดไหมครับ ตรงนี้เป็นแพรแถบนะครับ อย่างย่อเหรียญที่ระลึกนะครับ ติดได้ตามพศเกิดนะครับเนี่ยตามพศเกิดท่านดูนะครับ อย่างเช่นเกิดพศไหนท่านสามารถติดเอาไปติดได้นะครับ เวลาถ่ายรูปติดบัตรนะครับ หรือไปใช้งานนะครับ ตามพระราชพิธีต่างๆ ก็สามารถติดได้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ก็สามารถนะครับ มาใช้บริการแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ ผมกิตติชัยนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามนะครับ แม้แต่เรื่องการตัดชุด ชุดปกติขาวชุดสีกากีนะครับ ก็จะมีฝั่งตรงข้ามมาไว้ตัดนะครับและบริการให้เช่าด้วย ส่วนร้านผมนะครับ คมสันสตูดิโอจังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่ห่างจากท่าน้ำหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรีสองป้ายรถเมล์นะครับ เวลามาถ่ายรูปรถจอดซ้ายขวาได้นะครับ สะดวกสบายนะครับ มาแต่ตัวนะครับ ที่ร้านมีชุดทุกขนาด นะครับ มีเครื่องหมายพร้อมนะครับ ก็ขอมาใช้บริการได้มีเช่าด้วยนะครับ มีเช่าตัดด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมกิตติชัยนะครับ